สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับต่อมไพเนียลหรือไพเนียลแกลนกันนะคะ นำเสนอโดยนางสาวปิยฉัตรสุนา Section 02 รหัสนักศึกษา 61031530130 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ตำแหน่งของต่อมไพเนียลจะเป็นต่อมเล็กๆที่อยู่บริเวณกึ่งกลางสมองส่วนเซรีบัมพูซ้ายและพูขวา จะมีขนาดเท่ากับเม็ดข้าวประมาณ 4-8 มิลลิเมตรค่ะ มีสีแดงปนน้ำตาล สำหรับที่มาของชื่อต่อมไพเนียลนะคะ ต่อมไพเนียลจะมีชื่อเรียกเต็มๆว่า N-acetyl 5-methoxytryptamine นะคะ เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายกับลูกสนค่ะ หรือว่าพายโคน จึงเรียกต่อมไพเนียลว่า ไพเนียลแกลนค่ะ ภายในต่อมไพเนียลก็จะประกอบด้วยเซลล์ 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือเซลล์ไพเนียล เซลล์ไพเนียลเนี่ยจะเป็นระบบประสาทที่ผลิตเมลาโทนินตามคำสั่งของไฮโปทาลามัส ต่อมใต้สมองส่วนหน้า และอวัยวะที่สร้างฮอร์โมนเพศค่ะ ทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ ประเภทที่ 2 ก็คือเซลล์ไกอันนะคะ เซลล์ไกอันเนี่ยจะเป็นเซลล์ประสาทที่มีตำแหน่งอยู่บนโครงข่ายประสาทของเซลล์ไพเนียลอีกทีนึงค่ะ ส่วนหน้าที่นั้นยังไม่ชัดเจนค่ะ ทำไมต่อมไพเนียลถึงมีชื่อเรียกว่าตาที่ 3 หรือ Third Eye เหตุผลก็เนื่องมาจากสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดแรกของโลกก็คือตัวซาลาแมนเดอร์ ซึ่งตัวซาลาแมนเดอร์เนี่ยจะมีดวงตาอยู่ 3 ดวง ดวงที่ 3 จะอยู่บนหน้าผาก ใช้ในการรับแสงตะวันค่ะ จนวิวัฒนาการกลายมาเป็นคนในปัจจุบัน ตาที่ 3 นี้จึงจมลึกเข้าไปในหน้าผาก และกลายเป็นต่อมไพเนียลในที่สุดนั่นเองค่ะ และยังมีความเชื่อของนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าสารเซโรโทนินในต่อมไพเนียลจะส่งผลให้มนุษย์คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล จึงเปรียบกับต่อมนี้ได้ว่าเป็นตาที่ 3 ของมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักกับหน้าที่ของต่อมไพเนียลกันนะคะ ต่อมไพเนียลเนี่ยจะเป็นตัวกลางรับรู้ความยาวของกลางวันและกลางคืนค่ะ ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ เริ่มมาจากแสงตกกระทบที่ดวงตา จากนั้นดวงตาก็จะส่งกระแสประสาทไปยังต่อมไพเนียลค่ะ และต่อมไพเนียลก็จะผลิตฮอร์โมนออกมาชนิดนึงค่ะ และส่งไปยังระบบต่างๆทั่วร่างกายเลย จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้ว และเตรียมพร้อมที่จะทำงานนั่นเองค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าฮอร์โมนที่ต่อมไพเนียลผลิตออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ฮอร์โมนชนิดแรกก็คือเซโรโทนินค่ะ เซโรโทนินเนี่ยจะผลิตออกมาในช่วงเวลากลางวันค่ะ และชนิดที่ 2 ก็คือเมลาโทนินจะผลิตออกมาในช่วงเวลากลางคืนค่ะ ฮอร์โมนเซโรโทนินนะคะ เริ่มมาจากในตอนเช้าเนี่ยก็จะมีแสงเป็นตัวกระตุ้นมาที่ดวงตานะคะ จากนั้นดวงตาก็จะส่งกระแสประสาทไปยังต่อมไพเนียล จากนั้นต่อมไพเนียลก็จะผลิตเซโรโทนินออกมาค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เราตื่นขึ้นมาจากที่นอนนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรามีชีวิตชีวากระฉับกระเฉง พร้อมที่จะลุยงานในตอนเช้านั่นเองค่ะ เมลาโทนินนะคะ ในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีความมืดไปเป็นตัวกระตุ้นให้ต่อมไพเนียลเนี่ยผลิตเมลาโทนินออกมาค่ะ ซึ่งเมลาโทนินเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกซึมง่วงนอนนะคะ จะทำให้เรารู้สึกอยากนอนในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ สำหรับหน้าที่ของต่อมไพเนียลนะคะ ในข้อแรก ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฮอร์โมนเมลาโทนินจะทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ คือจะไม่ให้เติบโตเร็วจนเกินไป และข้อ 2 จะมีผลต่อพัฒนาการระบบอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ ข้อ 3 นะคะ การรักษาโรคที่เกี่ยวกับอารมณ์ คือในบรรยากาศที่สลัวๆจะมีการหลั่งเมลาโทนินออกมามาก จะทำให้มีอาการซึมเศร้าค่ะ และข้อสุดท้ายคือชะลอการชราภาพค่ะ เมลาโทนินเนี่ยจะเป็นตัวต้านออกซิเดชัน ซึ่งเป็นสารที่ป้องกันไม่ให้เซลล์ในร่างกายถูกทำลายจากสารที่เป็นอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ เมลาโทนินจะมีความมืดเป็นตัวกระตุ้นในการสร้าง และมีแสงสว่างเป็นตัวยับยั้งในการสร้าง ดังนั้นจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาจะเริ่มมีการสร้างเมลาโทนินขึ้นมา เพราะว่าในช่วงนี้เริ่มมีความมืดแล้วนั่นเองค่ะ และในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม ระดับเมลาโทนินจะสูงที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราหลับลึกค่ะ และเราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้า ระดับเมลาโทนินจะลดต่ำลงที่สุด เพราะว่าในช่วงนี้จะมีแสงสว่างมาเป็นตัวยับยั้งในการสร้างเมลาโทนินนั่นเองค่ะ ระดับเมลาโทนินนะคะ ก็จะลดลงตามวัยค่ะ โดยวัยที่มีเมลาโทนินสูงที่สุดก็คืออายุประมาณ 5-6 ปีค่ะ จากนั้นก็จะลดลงในวัยของหนุ่มสาว และวัยกลางคนเนี่ยก็จะมีการลดลงไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยค่ะ และจะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่วัยชราค่ะ ดังนั้นวัยชราก็เลยเป็นวัยที่มีความกระฉับกระเฉงลดถอยลง แล้วก็มีความเสื่อมโทรมของร่างกายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำ เช่น ทัวทัวร่า หรือกิ้งก่าสามตา และปลาปากกลมบางชนิดนะคะ ต่อมไพเนียลเนี่ยจะไม่สร้างฮอร์โมนเหมือนในมนุษย์นะคะ แต่ว่าจะมีเซลล์ที่ไวต่อแสง คล้ายกับกลุ่มเซลล์รับแสงในชั้นเรตินาของในตาคนค่ะ ใช้ในการรับแสงนั่นเองค่ะ และในสัตว์เลือดเย็นบางชนิด เช่นกบนะคะ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนสีผิวให้สีผิวจางลงค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการนำไปใช้ประโยชน์และความผิดปกติเนื่องจากฮอร์โมนจากต่อมไพเนียลกันค่ะ ประโยชน์จากต่อมไพเนียลนะคะ ข้อแรกก็คือมีผลต่อการอพยพของสัตว์ หรือเรียกว่านาฬิกาชีวภาพของสิ่งมีชีวิตค่ะ ข้อ 2 นะคะ เมลาโทนินจะทำให้สายตามองเห็นได้ดีเมื่ออยู่ในที่สลัวหรือที่ที่มีแสงน้อย ข้อ 3 เมลาโทนินเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นยานอนหลับสำหรับผู้ที่มีการนอนหลับยากนะคะ หรือใช้ปรับเวลาในการนอนในการเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน แล้วเกิดอาการเจ็ตแลกนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ การฝึกโยคะ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะสมาธิระดับลึกค่ะ เหมือนกับการที่ทำให้เราเกิดการนอนหลับในการหลับลึกนั่นเองค่ะ จากที่เราทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าฮอร์โมนเมลาโทนินจะไปมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ของร่างกาย คือจะไปยับยั้งระบบสืบพันธุ์ของร่างกายไม่ให้เติบโตจนเร็วเกินไป ดังนั้นถ้าต่อมไพเนียลสร้างฮอร์โมนน้อยเกินไป ก็จะทำให้ความเป็นหนุ่มสาวเร็วกว่าปกติค่ะ แต่ถ้าสร้างฮอร์โมนมากจนเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ความเป็นหนุ่มสาวช้ากว่าปกตินั่นเองค่ะ การตากแสงไฟดึกๆ จะไปรบกวนต่อมไพเนียล ซึ่งต่อมไพเนียลเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมฮอร์โมนทั่วร่างกาย ดังนั้นถ้าต่อมไพเนียลทำงานผิดเพี้ยนไป ฮอร์โมนทั่วร่างกายก็ผิดเพี้ยนไปด้วยค่ะ อย่างเช่น เราตากแสงไฟในตอนดึก ก็จะไปรบกวนการสร้างเมลาโทนินของต่อมไพเนียล ดังนั้นเราก็จะไม่รู้สึกง่วงนอนในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าต่อมไพเนียลเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายยังไง ในตอนเช้าต่อมไพเนียลก็จะผลิตฮอร์โมนเซโรโทนินออกมา ซึ่งทำให้เรารู้สึกตื่นตัว และอยากที่จะออกไปลุยงานค่ะ และในตอนกลางคืนก็จะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งทำให้เรารู้สึกง่วงนอนและอยากนอนในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ และถ้าในตอนกลางคืนเราไม่อยากไปรบกวนต่อมไพเนียลก็อย่าลืมปิดไฟก่อนนอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ